วันนี้น้องณดา จะไปเรียนรู้การขุด หน่อไม้นะครับ น้องณดาจะไปเรียนรู้การขุดหน่อไม้ว่า ผู้ใหญ่เขาขุดหน่อไม้กันยังไงนะครับ น้องกำลังหันมายิ้มหน่อยสิคะ อุ้ยน่ารักจังเลย น้องณดาน่ารักจังเลย น้องณดาน่ารักจังเลย น้องณดาจะมาขุดหน่อไม้นะ ขึ้นมาพี่น้อง ดินมันจุนๆขึ้นมาเนาะ
ใช่
โอ้ดินนี่หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้น้องณดา หน่อไม้โผล่ขึ้นมาน้องณดา โอ้ย โอ้ย
จะขาวหรือจะอวบ
สงสัยจะอวบจะขาวมันออกมานอกกอด้วยเนาะ
นกโกมาไกลมาก
โอ้ยออกนอกกอออกมาไกลมากเลยนะ
ว้าว
โอ้
ขุดอยู่ขุดถึง
โอ้
แกงไหม
โอ้ ออกมานอกกอด้วย อุ้ยอุ้ยขาว อุ้ยหน่อเดียว
ขุดบ่ถึงเนาะ
โอ้ แข็งไปหรือเปล่าจ๊ะ
นั่นละกำลังทับ อุ้ย
โอ้
เอานี่เนาะ
โอ้
มันจนโพ่แหละ
โอ้โอ้ โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ โอ้
โอ้ ดูใครมาฝังทองคำไว้นะ
ฝังทองคำไว้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มาหาบ่เห็นบอกตอนแรก
ไม่ได้เบิ่ง
ผ่านไปสิ
ย่างเด้งๆไปพ้นเลย ย่างเด้งๆไปพ้นเลย เสียงเพราะมากเลยเนาะ กัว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 เนาะ อุ้ยโอ้ย ใหญ่มากนางเอกโอ้ใหญ่โตมโหฬาร
น้องณดาจับจับ
น้องณดาจับไหวไหมคะโอ้น้องณดาจับไหวไหมลูกโอ้น้องณดาเก่งจังเลยยกได้ด้วยโอ้โอ้
ยกเลยลูก
ไหวไหมคะลูก
หนู
อ๋อมันหนักเหรออ๋อหนูหนัก โอ้หนักหน่อเดียวก็เกินพอ
มีอีกวะซ้อนวะ
มีซ้อนไหมเอ่ย หนูณดายกไม่ไหวเลยนะครับเพราะมันหนักนะครับ
ถมถม
โอ้ยใหญ่มากเลยโอ้ยยกไหวแล้วครับลูก
โอ้เก่ง
ยกไหวเก่งจังเลย น่าจะประมาณนี้ โอ้ประมาณนี้
เออ โอ้ย
อุ้ย
ว้
สุดยอดประมาณนี้แหละ
เอ้า
ประมาณนี้แหละอุ้ยสวย
ไหนไหนไหน
สวยจัง
สวยสวยสวย
สวยสวย
โอเค
สวยมาก
เจอไหมคะ
เขี่ย
กำลังเขี่ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรคะ
อุ้ยอุ้ยหน่อมันเริ่มเทิ่มเลย
ป๊าด
อุ้ยหน่อใหญ่หน่อใหญ่
ใส่ใส่ใส่เบิ่งนี่
หน่อใหญ่หน่อใหญ่
อ๋อใหญ่ใหญ่
เอ้ไดเอาปะนี่มันนี่ เอ้ไดเอา
ซับซับซับ
ซับมองได้ปะนี่ โอ้ซับมองได้ โอ้ซับมองได้เนาะมันนี่น้องณดาใหญ่มากเลยโอ้โหหนูอย่าปัดมือนะไปใส่ใบไม้ลูกเดี๋ยวมันจะคานนะลูกนะ เดี๋ยวมันจะคานนะลูกนะ หน่อใหญ่มากเลยนะครับถ้าเทียบกับน้องณดานะครับผม ยาวอยู่อันนี้ฮะ
แก่
แก่เนาะ
มันสิตาย
แก่เนาะ โอ้แก่ก็ไม่เอาป้าไว้ให้มันเป็นล่ำ ป้า
มันสิขึ้นอยู่บ่
พี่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 
ใส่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 
พี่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 
ใส่ ว้า ตัวนี้พอตัวนี้พอ
งามสวยสวยสวยงามแท้
อ้าววันนี้เขาคือหมานแท้เนาะแขวนผ้ายังวันนี้
จักจักจัก ห้อยพระคุณแผน
นั่น
ห้อยพระคุณแผนหากินมานขนาด โอ้ย
ใส่ไปการเด้อ
งามจ้ะพี่น้อง เออย่านอยู่
เบิ่งเด้อขอโทษเด้อ
ย่านอยู่
อย่ามันทั้ง
เออให้มันทั้งเนาะ
<laughs> อีเพิ่นไปสีดองกว่าท่านเด้อ
อิ้ ว ย่านอยู่ น้องบ่ท่านแล้ว น้องงามงามเนาะ มีแต่น้องงามงามพี่น้อง
นั่น
โอ้ยงามแท้
ชับยาก
โอ้ย สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง โอ้ยงุ้ยออกมาแล้วพี่น้อง
วันนี้มีแต่หน่อเขียวๆ
หน่อเขียวๆสวยๆนั่นเลยพี่น้อง
บ่ได้มาเหิงเลย
โอ้โหมันมาตั้งมาเหิง โอ้แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องหมุนโน่นนี่โอ้หมดแล้ว ปัว โอ้ยสวยงามด้วยครับเด้อตึ๊บ
บัว
จึ๊บ
โอ้ยเสียมมันเข้าอีดีเด้อ้
โอ ยสวยงามพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้โอ้สวยงามมากปัว
วันนี้ได้แต่สีเขียว
ปัวสวย ผมเจ๊แต่สีเขียวได้หน่อยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันหน่อยใหญ่นะ
น้องนาดาถือไม่ไหวเลย
พี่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 
ใช่ใช่ใช่ป้า
พี่พี่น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 ี่
ชงพูดมา
นี่นี่นี่อันนั้นเล็กเอาไว้ก่อน อันนั้นเล็กเอาไว้ก่อนนี่เอาเหลืองๆนี่ดีกว่า
โอ้ ย
เอาเหลืองๆนี่ดีกว่า
นะ เอาเด้อเอาเด้อ
อันนี้
โอ้
โอ้
เอาเด้อเอาเด้อ
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ฮะพี่พี่พี่ เออ้
โอ้โอ พี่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 นี่นอนนึงนี่
ฮึฮึฮึ
นี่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 
ป้า
นอนอีนอนนึงนี่
คือหมานแท้มันนี่
จักมันนี่จักมือในไดบุ
มือยังนี่
จักมือในไดบุมันนี่วันอังคาร วันอังคารวันพุธเนาะลืมไปมันสมพ่อ
วันพุธ ป้า
นั่นอันเขียวๆนี่ออกไกลก็น้องอะไรจะไปไกลนะลูกนะ
ออก ไก่โกขนาด น้ามาแม่
อย่าไปไกลนะลูก
มันคือแก่
โอ้ โอ
อือหื
้
อ อือหือ้
โอ โอ้
แกงใส่ผักหวาน
แค่แต่ผักหวานเนาะ
ผักหวานหมดหรือยัง
ยังอยู่ ยังแต่ไม่เยอะนะเพราะว่าเก็บไปแล้วเมื่อวาน
พอดีได้ใส่ ห่างกับยาวมัน
แต่อย่ามันดอกเอายอดมันนั่นแหละ เอายอดมันนั่นแหละ
อ้าวตัวมันคือลึกแท้
นั่นคืออะไรพวกเราดอกไม้ ออกลายโพเต็มตะกร้าละ พี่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 
ใส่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 
นอนนี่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 
ตัวไหนตัวไหน
นอนนี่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 สวยสวยสวย
ป้า อันนี้ชม
ใช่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 อันนี้
สุบลบอยู่
ซุบลบอยู่โอ้ยสองสอง
เมื่อกี้นี้เราบ่ได้เห็นเลยเนาะมันออกไก่โก
สองซุบลบ ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
ว้าว
โอ้ออกนอกกอ
โอ้ โอ้ ถ้าเอาโอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ขาวมากเลย มันจะแข็งไปไหม
เดี๋ยวกำลังหา
กำลังหา
มึง
ปริมาณสัดส่วนเนาะ
มึง ใช่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหยียบลังเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
วันนี้เรา
ย
วันอะไร
โอ้วันนั้นโชคดีมากเลยวันนี้อ่ะอุ้ยสวยงามจังเลย
อุ้ย โอ้โห
โอ้ยงามแต่พี่น้องหน่อไม้งามงามเย่น้องนาดาบอกเย่อ๋อ หน่อน้อยเนาะ หน่อน้อยหน่อบ่ใหญ่เนาะ ก็เนี่ย ยังไงหน่อไม้ หน่อไม้คะลูก
น้องดาเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ถือคนละเสียมมาได้ไหม
เสียมนี่จะดีกว่าไหมเอ่ย
อ่ะลองเบิ่งค่ะ
ไหนดูสิ
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
มันคือแก่แท้
โอ้ เสียมไม่เข้าหรือเปล่า
เสียม เอาแก่เกินไป
เสียมไม่เข้าหรือเปล่า
สงสัย
สงสัยจะเสียมไม่เข้า
บ่ได้เข้าอีดีดา
เหรอไม่เข้ามั้ง
อืม
ต้อง
เออ
โอ้ มันแตกเนาะเสียมไม่เข้าเปลี่ยนเสียมจ้ะ
อืม อ่ะน้องอดา
น้องกระดาเอาตะกร้ามาลูกเอาตะกร้ามาจ้า
เออน้องอดาได้หนึ่งหน่อแล
โอ้ได้หนึ่งหน่อ้แล้วโอ้ยน่ารักจังเลยได้หน่อไม้ด้วย
ว
ได้หน่อไม้แล้วหนึ่งหน่อ มาสับหน่อไม้นะครับ จุ๊บ อุ้ย จุ๊บ อุ้ย จึ๊บ ได้สองหน่อ หน่อที่สามใหญ่ไหมเออ หน่อที่สามเล็ก อ่ะใส่ตะกร้านะคะ ใส่ตะกร้าค่ะใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อเล็ก อันนี้หน่อเล็กนิดนึง อุ้ยเป็นหวัด จามอุ้ย อุ้ย อุ้ย เมื่อคืนฝนตกเป็นไงบ้างคะรู้ไหมว่าฝนตก หืม หืม น้อยๆนึง แอบอยู่
จะมาทางพี่ สลับ
แอบอยู่ คนแอบอยู่พี่น้อง
พอได้กินเด้อพี่น้อง
คนแอบอยู่พี่น้อง คนแอบอยู่
แก่
จึ๊ก จึ๊กอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอลิงลิง ลิง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันไม่ได้ไปตามลิง้ดอก
โอ โอ้กำลังสวย กำลังสวยได้ปรากฏอีกแล้วครับพี่น้อง
ไปต่อ
ได้ปรากฏอีกแล้วครับ ผักหนามเนาะ ผักหนามนะครับพี่น้อง ยอดอ้วนเท่านั้นเลย โอ้ ยอดอ้วนๆอุ้ยปัว อุ๊ย ขาดครึ่ง <laughs> ขาดครึ่ง อุ๊ย ขาดครึ่ง อุ๊ย ขาดครึ่งหมดเลย ขาดครึ่งหมดเลยพี่น้อง พี่น้อง ยอดผักหนามพี่น้อง โอ้ ยอดผักหนามพี่น้องเอ้ย หลายแท้ โอ้ ยอดผักหนาม โอ้ พี่น้อง ผักหนาม ผักหนาม ผักหนามพี่น้อง โพดว่าผักหนาม โพดว่าผักหนามพี่น้องเอ้ย ยอดผักหนาม โอ้ อันนี้ก็ผักหนามพี่น้อง
สวยเยอะมากเลย
ผักหนามใช่ไหม มีร้านสวยๆทั้งนั้นเลย อุ้ย มันได้หักได้คือครึ่งเดียว มึงแม่ผมหักออกมาผม เมื่อกี้ก็อยู่ข้างบน มือถือแล้วมานำ มีแต่ผักหนามพี่น้อง ยอดใหญ่จนพี่น้องเอ้ย ยอดส่ำนิ้วโป้นี่
วางไว้แล้วก็เอาเข้าไปหา เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อึ๊บ
โอ้ สม
พี่น้องนี่หนาม หนามเกี่ยวแขนเต็มนึง หนามเกี่ยวแขนเต็มนึงเลยพี่น้อง โอ้ย โพดว่าผักหนาม ออกดีๆเนาะ โพดว่าผักหนาม หนามกับหนามหลายกะแท้ หนามกับหนามหลายกะแท้
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ได้ครึ่งเดียว โอ้ย ได้ครึ่งเดียว
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
มันเดี๋ยวพุ่นน่ะ มันจะเข้าลึกไม่ได้นะ
เจ็บ
เจ็บ หนาม หนาม หนามหวาย โอ้ จะสิเข้านี่ได้บ่นี่
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ยังเข้าบ่ได้อยู่หนอนนะ หนอนนะเข้าบ่ได้อยู่นะ โอ้ย ไหวบ่นี่ โอ้ย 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 หนาม หนาม โอ้ย หนาม หนาม หนาม
เจ้า ความพยายามอยู่ไหน ความพยายามก็ต้องอยู่นั่น
โอ้ย หนาม หนาม โอ้ย เอาไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ไหว ไม่ไหว หนาม ปุ๊ ยอดกำลังออกเต็มทั้งเลยเนาะ นี่ พวกนี้ก็
มันน้อยโพด
โอ้ นี่น้อย นี่ โอ้ย โพดแล้ว พวกหนามหวาย
เอาตัวนี้มาก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ ได้เนาะ เอาได้ เอาก็ได้ เนี่ย ทำไมคุณไม่เอา เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่ ตัวไหน
อยู่ในพุ้น เดี๋ยวพุ้น
เบิ่ง
อยู่ในพุ้น ใครสิเข้าไปเอา อยู่ลึกจน อยู่ลึกจน
เซฟเลยเนาะ
หมาน ไปหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ ไปหา